เขาไม่ทำในสิ่งที่ตัวเอง ควรจะต้องทำสิ่งที่พี่เจอมาหลาย ๆ คนก็ยอมแพ้เอาดื้อๆยอมแพ้เอาง่ายๆเลยเขาไม่ได้สนุกและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำเหมือนวันแรก ที่เขาได้มีโอกาสเข้ามาทำ
อ๋อ
Welcome to Everything Everywhere Podcast.
เห็นพี่หยางเคยบอกว่าพี่หยางเนี่ยเป็น จิตวิทยากับทีม e-sport ด้วยทีเนี้ยอยากจะ ยกตัวอย่างเคสสักเคสเกี่ยวกับ ผู้เล่นที่อยู่ใน e-sport ว่าเขาเคย burnout กันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการ burnout ในในกีฬา e-sport เนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
ขอสักเรื่อง
เพราะว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาเนี่ยในสายตาในอุตสาหกรรมเขาเนี่ย
อืม
พวกเขาเป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์ของน้องๆ หลายๆ คนเลย เหมือนเขากำลังนั่งอยู่ในที่ที่แบบเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คน
อืมอืมอืม
ได้เงินเดือนละแบบห้าหกหลัก ยังไม่รวมค่าโฆษณาต่างๆสวัสดิการเป็นที่การมีชื่อเสียงมีคนยอมรับ
อืมอืม อืม
แต่สิ่งที่พี่เจอมาหลาย ๆ คนก็ ยอมแพ้เอาดื้อๆยอมแพ้เอาง่ายๆเลย มันอาจจะมาจากกิจกรรม การซ้อมหนักความเครียด ความตึง
อืม
กับการทำงาน ความคาดหวังจากผู้บริหารจากโค้ชอะไรอย่างเงี้ยจากเพื่อนร่วมทีม
ครับ อืม
การ burnout อาจจะเกิดขึ้นจาก ความสัมพันธ์ในทีม ไม่เข้าใจการยอมแพ้กูไม่เล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว ซีซั่นสุดท้ายของกู
อืม
เล่นไปคือไม่ได้หวังอะไรแล้วอะเล่นไปงั้นๆอะ ไม่อยากเข้ามาในแคมป์แล้ว
อืม
มันมาหลากหลากหลายรูปแบบเลย แต่มันจะไปรวมอยู่ที่จุดเดียวคือ เขาไม่ทำในสิ่งที่ตัวเอง ควรจะต้องทำ อย่างเต็มที่ หรือเขาไม่ได้สนุกและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ เหมือนวันแรก ที่เขาได้มีโอกาสเข้ามาทำ
อ๋อพวกเออถามหน่อยครับทีม e-sport ใหญ่ๆพวกเนี้ยเขาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันไหม
ใช่แล้วเขาเขาเรียกว่าแคมป์ใช่ครับผม
เหมือนพวกเหมือนเมืองนอกเลยใช่ไหม อ๋อเขาเรียกว่าแคมป์
ใช่เขาเรียกว่าแคมป์เขาก็จะรวมกันมาอาทิตย์หนึ่งก็จะหยุดวันหนึ่ง กลับไปหาที่บ้าน ไปหาแฟนกลับไปหาพ่อแม่
เหมือนโรงเรียนประจำเวอร์ชันแบบ gaming อ่ะ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นเขาเขาก็จะมีกฎที่ค่อนข้าง strict เลย
อ๋อ
ห้ามพาแฟนเข้ามาในแคมป์
อืม
ห้ามกินเหล้าห้ามแบบนู่นห้ามนี่ มีเวลานอนตารางนอนตารางตื่นที่ชัดเจนพวกเขามืออาชีพอะผม
อ๋อคือสิ่งเหล่านี้มันทำให้ burnout
ใช่ก็มีส่วนด้วยก็อย่างที่ผมบอกมันก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน หรืออาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ในทีม
อื ม อืม
และก็มีเรื่องความเครียดของแฟน ที่ทำให้เขาไม่สามารถ perform การ burnout มันคือ
อืม
อยู่ๆคุณเคยมีความสุขในการทำบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ถูกปะสนุกกับมันมีความสุขกับมัน
ครับ
แล้วอยู่ๆคุณก็รู้สึกอยากจะหยุด คุณไม่มีความสุขกับมันแล้วอ่ะ
อืม อืม
คุณเลย definition คุณเลย define สิ่งเนี้ยว่าแบบ หมดไฟแล้วอ่ะ burnout อ่ะไม่มี
แบบวงการนี้มันเป็นอย่างนี้
ใช่ แล้วซีซั่นนี้คือซีซั่นสุดท้ายเราไปต่อไม่ได้blah
อืม
blah blah มีนะครับผมบางคนมีความเครียดขอืงที่บ้าน
อ ม
แล้วทำให้รู้สึกว่าตัวเอง เหนื่อยเกินไปอ่ะไม่เอาดีกว่าก็มีเหมือนกัน
อืม
วิธีในการที่เราเข้าไปช่วยพวกเขามันคือการที่ทำให้เขามองเห็นความคิดของตัวเองอยู่ดี
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆเราจะ burnout
อืม
เห็นด้วยปะ
เห็นด้วย
ไม่ต่างกับโรคมะเร็งนะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆคุณเป็นมะเร็งได้อะ
อืม
คุณใช้วิถีการใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองเป็นมะเร็งต่างหาก
อืม
เพราะคนไม่เป็นมะเร็งเขาไม่มีวิธีการใช้ชีวิตแบบเดียวที่คุณใช้แน่นอน
อืม
แน่นอนนะครับผม
อย่างเคสเมื่อกี้ที่พี่อย่างพูดอะ ผมมาเคยผมก็ชอบเล่นเกมแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมผมอยากพัฒนามาก่อนเนี่ยผมเลยตั้งกล้องตั้งไมค์แบบนี้เลยแล้วก็ลองเล่นไปด้วย cast เกมไปด้วย
Steam
แล้วอยู่ผมก็รู้สึกวันนั้นอะวันนั้นเลยนะ burnout ทันทีเลยกับการเล่นเกมเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เกมแล้วอะเหมือนมันต้องเล่นแล้วต้องอธิบายไปด้วยเราต้องแบบอยู่กับกล้องด้วยอย่างเงี้ยครับแค่เกมมันก็ปวดหัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆกับ
ตึงเกินไงเครียดไง
ใช่มันตึงเกิน
อืม
มันต้องทำนู่นทำนี่สุดท้ายผมก็เออไม่ทำแล้วกลับไปนั่งเล่นเกมแค่นั้นพอเหมือนวันแรก
อืม
ใช่น่าจะประมาณนั้น เลยพอเข้าใจได้
ถ้าพูดถึงมุมนี้เนี่ยผมอยากจะแชร์อันนี้ให้ฟัง
ได้
คุณเชื่อไหมว่าร่างกายมนุษย์เรา อัศจรรย์มาก
ยังไงเอ่ย
มันเรียนรู้ทุกอย่าง
อืม
ตลอดเวลา
แม้กระทั่งตอนนี้
และ แน่นอน
อืม
และมันก็จะเคยชินกับทุกอย่างที่เราทำ
ครับ
อย่างที่คุณพูดเมื่อกี้คุณเชื่อผมไหม ถ้าคุณแช่กับสิ่งสิ่งนั้นได้อีกสักพักหนึ่งอะ
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องปกติของคุณ
ครับ
จริงปะ
มันกำลังจะ
เห็นปะ ต่อให้คุณไม่เคยทำมันคุณก็รู้อยู่ดีว่ามันจะเป็นแบบนั้นแน่ๆ
ครับ
เพราะร่างกายมนุษย์เราเป็นแบบนั้น
อืม
แต่ที่อันตรายคือมันจะเรียนรู้สิ่งที่ไม่ดีด้วย
อ๋อเหรอ
และถ้าคุณทำมันซ้ำๆในสิ่งที่ไม่ดี
อืม
มันจะกลายเป็นตัวคุณหรือกลายเป็นนิสัยของคุณไปเลยเช่น คุณชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกแย่
อืม ครับ
เทียบตัวเองกับคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกด้อย
อืม
เข้าใจปะนั่นก็เป็นวิธีการฝึกตัวเองโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว
เข้าใจเข้าใจ
คิดลบกับตัวเองตลอดดูถูกกับตัวเองตลอดเวลาดูถูกกับตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่บอกว่าบอกว่าตัวเองไม่เก่งนะหรือว่าตัวเองทำไม่ได้นะ
ครับ อืม
ดูถูกในมุมที่ผมกำลังพูดคือ พอมีใครโยนงานให้กับคุณ อาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
คุณจะพูดว่าอะไรผมไม่เคยทำ
ผมทำผมทำไม่ได้ใช่แล้วก็จะเครียด
ทำทำไม่ได้ นั่นคือการดูถูกตัวเองนะ
อืม
คุณแค่ไม่เคยทำแต่ใครเป็นคนบอกว่าคุณทำไม่ได้
ครับ อืม
เพราะถ้าคุณเข้าใจว่าร่างกายของเราอ่ะ มันจะเคยชินกับทุกอย่าง
อืม
คุณพาตัวเองออกจาก comfort zone แล้วอยู่ตรงนั้นให้นานหน่อย
ครับ
comfort zone ของคุณจะกว้างขึ้นทันที
ไอเรื่องไอเรื่องที่บอกสิ่งไม่ดีเนี่ย ผมมาเคยเลี้ยงกบใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยงตั๊กแตนด้วยคือกบมันต้องกินอาหารสดๆผมมันรู้สึกแทบ ผมดูดบุหรี่เลยวันนั้นอ่ะเพราะผมให้มันครั้งแรกอ่ะต้องเลี้ยงเอาสัตว์เป็นๆให้อ่ะ ผมไปออกดูดบุหรี่ก็เหมือนเป็นเราฆ่าใครตายอ่ะ แต่เชื่อไหมผ่านไปเดือนนึงอ่ะ มันไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ
อืม
เหมือนที่พี่หยางพูดอ่ะคือมัน
ชินกับสิ่งที่นั้นไปแล้ว
ผมผมใช่มันคือมันมันทำผิดทำไม่ดีจนเราเคยชินอ่ะเออ
แต่ถ้าเกิดเรา work สิ่งนี้ดีๆ เราจับมันวางไว้ในที่แบบ ที่ที่ดีอ่ะ
ครับ
หรือนิสัยที่ดีอ่ะ อีกไม่นานคุณจะเคยชินกับมันกับสิ่งนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันแบบมันจะ
อืม
benefit กับตัวเราเอง
ครับ
ดังนั้นในของ e-sport ที่ผมเข้าไปช่วยเขาเนี่ย มันก็คือการเข้าไปคุยกับเขา
ครับ
แล้วซอยตารางในการแบบ ทำสิ่งต่างๆให้มันสั้นเพื่อให้เขาเห็นว่า
อืม
เขามองเห็นว่าตัวเองทำอะไรอยู่เขามองเห็นว่ามันดีขึ้นได้ด้วย
ครับ อืม
และวิธีการพักผ่อนของเขาวิธีการที่เขาจะสามารถ จะ เอ่อมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในกลุ่มได้
อืม ครับ
มันคือการรวมพวกเขาเป็นก้อนเดียวเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
การรวมเป็นก้อนเดียวเป็นหนึ่งเดียวนี่ค่อนข้างจะขี้โกงอะ เพราะว่าถ้าเกิดคนหนึ่งดาวอีกสี่คนดึงไง แต่แล้วคุณแยกตัวใครตัวมันห้าคน คนไหนดาวคนนั้นดูแลตัวเอง มันดึงไม่ได้
อืมอืม
ถึงเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
อืม นั่นคือแบบเหมือน เกิดขึ้นได้กับ ทุกๆช่วงวัยผมว่าในทุกอุตสาหกรรมเลย
อืม อยากจะให้พี่หยางลองพูดให้กำลังใจกับผู้ชมที่เขาอาจจะรู้สึกทำงานอยู่แล้วก็กำลังจะ burnout เนี่ยครับว่าเขาควรจะจัดการตัวเองยังไง ครับ
ได้ครับผมผมชอบคำนี้นะ เรากำลังทำงานอยู่แล้วเรารู้ว่าเรากำลังจะ burnout อ่ะ
อืม
ผมว่ามันแปลกนะ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังจะ burnout อ่ะ
อืม
ผมคิดว่ามันเบรกได้นะ
เบรกได้อยู่ใช่ไหม
แต่ทุกทีที่เรา burnout ผมคิดว่ามันคือคุณ burnout ไปแล้ว แล้วคุณค่อยรู้ตัวว่าตัวเอง
อืม
burnout
อ๋อคือมันหมดไปแล้ว
คือเราเรายากผมไม่คิดว่า
<laughs> ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมคิดว่ามันยากในการที่
อืม
คุณจะรู้ตัวว่าคุณกำลังจะ burnout อ่ะเหมือนแบบเอ้ยแม่งจะมาแล้วนะ
อืม
burnout แม่งจะมามันไม่มาเคาะประตูบอกคุณแบบเนี้ย
<laughs> แซวเออ
แต่คุณจะรู้คือ ผมไม่อยากทำแล้วอะ กูไม่รู้ว่ากูทำไปทำไมวะกูทำไปแล้วเนี่ยได้มาแล้วอะ
อืม
ทำไมไม่มีความสุขเลยวะ
อืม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 
คือมันมันต้องเป็นสิ่งนั้นไปแล้วอะ
ครับ
แล้วเมื่อเป็นสิ่งนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือคุณต้องพักง่ายที่สุดคือคุณต้องพัก คุณจะบอกพัก
พัก แต่ไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่พักพักคุณต้องพัก
ครับ อืม
เหตุผลผมพูดผมพูดแทนเลย
อืม
พักไม่ได้งานต้องทำต้องอย่างงู้นอย่างนี้ต้องแบบ คนทุกคนรออยู่
อืม
งั้นคุณก็ทำต่อ เฮ้ยทำต่อก็ burnout งั้นคุณก็พัก
อืม
เฮ้ยพักไม่ได้ต้องงานมันต้องส่งคนนั้นคนนี้รอเราอยู่ลูกค้ารออยู่งั้นคุณก็พัก
ครับ
พักไม่ได้คนนั้นรอ สรุปคุณต้องเลือกไง
อืม
คุณจะไปต่อหรือคุณจะพักคุณจะไปต่อแล้วพักพร้อมๆกันคุณทำไม่ได้
ครับ
คุณทำไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณ
อืม
burnout ต่อให้คุณทำมันไม่ใช่ peak performance ของคุณนะคุณจะทำไปทำไม
ครับ อืม อืมอืมอืม
เข้าใจปะ
ครับ
คือมันไม่มีประโยชน์เลยในการทำ แล้วพอคุณพัก อย่าไปเชื่อว่าเวลาจะรักษาทุกอย่าง เวลาไม่เคยมายุ่งกับเราไอ้น้อง เราขอยืมสิ่งนั้น
อืม อืม
เพื่อให้ตัวเองมีโอกาสทำบางอย่างกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญ
ครับ
เวลาจะฮิวทุกอย่าง เวลามันฮิวได้ที่ไหน
อืม
คุณดูนะ พอคุณมีเวลา คุณให้เวลากับตัวเอง แต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาเวลาที่คุณให้กับตัวเองไปทำอะไรกับตัวเองเลย ไปตั้งคำถาม
ครับ
ไปทำอะไรเลย มันจะไม่ได้ดีขึ้นนะปัญหาจะไม่ได้ถูกแก้ คุณอาจจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้น เพราะคุณไม่ได้พักมา
อืม
แต่คุณต้องใช้ช่วงเวลานั้นให้มันคุ้มค่า โดยการถามตัวเอง เป็นคำถามที่ตอบยาก แต่คุณก็ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าต้องได้คำตอบภายในวันนี้วันพรุ่งนี้
อืม
คือคุณต้องการอะไร มนุษย์เรามักลืมครับผม
อืม
ว่าเราต้องการอะไร
อืม
คุณมีตรงนี้ชัด
ครับ
ทุกอย่างจะง่าย คุณมีตรงนี้ละเอียด
อืม
คุณจะเริ่มง่าย
อืม
คุณจะเริ่มได้เร็ว
ครับ
คุณต้องถามตัวเอง เมื่อไหร่
หวังว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นกำลังใจหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่กำลังจะ burnout ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่อย่างมากที่มาให้กำลังใจพวกเราให้ความรู้นะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วยสำหรับ อี พี นี้นะครับส่วน อี พี หน้าเนี่ยเราจะพูดคุยเกี่ยวกับอะไรเราจะเชิญใครมาเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ